เป็นข่าวที่ได้ยินแล้วแทบไม่เชื่อหู ว่าอินเดียกำลังดำเนินการเจรจาเพื่อจับคู่ทำ Travel Bubble กับสหรัฐอเมริกา ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงที่สุดของโลก และมียอดผู้ติดเชื้อสะสมสูงเป็น สี่ เท่าของอินเดีย งานนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เมื่อนายเออร์วินซิง ประธานการท่าอากาศยานแห่งประเทศอินเดีย หรือ เอ เอ ไอ เผยว่า อินเดียกำลังเจรจากับสหรัฐ แคนาดา และประเทศต่างๆในยุโรป เรื่องการจัดทำข้อตกลงด้านการเดินทางทวิภาคี หรือ Travel Bubble ซึ่งจะอนุญาตให้สายการบินของประเทศที่ทำข้อตกลงร่วมกัน สามารถเปิดเที่ยวบินระหว่างประเทศได้ กระทรวงการบินพลเรือนของอินเดีย หรือ เอ็ม โอ ซี เอ แถลงว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา อินเดียกำลังพิจารณาจัดทำข้อตกลง ด้านการเดินทางทวิภาคี ร่วมกับสหรัฐ สหราชอาณาจักร เยอรมนี และฝรั่งเศส นายซิงบอกว่า การเจรจายังคงดำเนินต่อไประหว่างอินเดียกับสหรัฐ อินเดียกับแคนาดา อินเดียกับยุโรป และอินเดียกับประเทศในอ่าวเปอร์เซีย เพื่อจะเริ่มเปิดให้บริการเที่ยวบินตามข้อตกลง Travel Bubble โดยเจ้าหน้าที่ของ เอ็ม โอ ซี เอ ได้ยืนยันกับเขาว่า การหารือกับประเทศต่างๆ คืบหน้าไปมาก และจะพยายามเริ่มเปิดเที่ยวบินระหว่างประเทศโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้เที่ยวบินระหว่างประเทศในอินเดียถูกระงับมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมจนถึงตอนนี้ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ลำพังอินเดียเองก็เป็นประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว ล่าสุดผู้ติดเชื้อสะสมพุ่งทะลุไปกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ราย และอินเดียเพิ่งแซงหน้ารัสเซียขึ้นมาเป็นอันดับ สาม ของโลก เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม ด้วยยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มกว่า สองหมื่น คนต่อวันในห้วงสัปดาห์นี้ ขณะที่สหรัฐอเมริกายังมีผู้ติดเชื้อสะสมสูงที่สุดในโลก อยู่ที่ราว สามล้านหนึ่งแสน คน โดยมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อวันกว่า ห้าหมื่น คนในห้วงสัปดาห์นี้เช่นกัน ไม่แน่ใจว่าลึกๆแล้ว อินเดียต้องการอะไรกันแน่ แม้การเปิดเที่ยวบินระหว่างประเทศตามข้อตกลง Travel Bubble จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจ และเป็นที่พึงพอใจของประเทศคู่เจรจา แต่หากต้องแลกมาด้วยการแพร่ระบาดที่เพิ่มขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อทั้งการสาธารณสุข สังคม ความมั่นคง ชีวิตความเป็นอยู่ และอาจเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวงได้เช่นกัน รณชาติบุตรแสนคม ทีมข่าว News One รายงาน